คุณเริ่มต้นที่ตรงนี้ให้สำเร็จไปก่อน เริ่มต้นในวิธีการที่เราสอนก่อน นี่คือสิ่งสำคัญที่วันนี้มดเติบโตในบ้านนพเก้าเพราะมดเข้าใจหลักการนี้ทำไมมดถึงมีทีมงานแบบเป็นร้อยๆกว่าคนในช่วงเวลาแค่หนึ่งปี เพราะว่ามดอะไปลองผิดลองถูกมาเรียบร้อยแล้วทุกคน เพราะว่ามดไปลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว มดก็เคยไปยิง ad มดก็เคยไปทำเพจ มดก็เคยไปแกะรอยคนพันล้านมาเหมือนกัน คนมดรู้เรื่องนี้ มดก็เลยเข้ามาด้วยความเป็นคนธรรมดา เริ่มต้นแบบธรรมดาทำแบบธรรมดา พี่รุ่งอะ <coughs> ถ้าคุณไม่เชื่อในคุณพี่พรว่าเออคุณพรทำแค่นี้จริงเหรอไม่เชื่อหรอก อ่ะยกตัวอย่างพี่รุ่ง พี่รุ่งเป็นคนที่เป็นข้าราชการพี่รุ่งแม่ทีมใหญ่ของมดเองนะคะที่ตอนนี้รวยเป็นร้อยล้านแล้วพี่รุ่งเป็นข้าราชการมาทั้งชีวิตมาทำออนไลน์ปีนี้ปีที่สี่เองค่ะไม่ได้ไปยังไม่มีเพจของตัวเองเพิ่งจะมามีไม่กี่วันมานี้เองวันเลยนะเพราะว่า Facebook โดนบล็อกเลยก็เลยไปทำเพจมาแค่นั้นเอง ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวโพสต์คอนเทนต์ใน Facebook ส่วนตัวแล้ววันนี้เป็นไงคะมีทีมงานเป็นพันๆหมื่นๆมีเงินเป็นร้อยล้าน ถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายอย่าหยุดทำค่ะใช่ค่ะแม่ถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายอย่าหยุดทำฟังมดนะคะวันนี้ในแบรนด์นพเก้าหลายๆคนขอขอชี้ตรงๆเป้าไปเลยละกันว่าคนในบ้านนพเก้าตอนนี้ที่กำลังลงมือทำกันอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะการไลฟ์หรือการขายของในสินค้าภายใต้แบรนด์นพเก้าติดอยู่หลายๆคำถามติดอยู่ไม่ข้อนี้กันเยอะมากพอเข้ามาปุ๊บ ขายไปสักพักก็ขายได้นะบางคนขายปลีกดีบางคนลูกค้าไม่ได้เปิดบิลเป็นตัวแทนแต่กินทีละยี่สิบยี่สิบกล่องบางคนลูกค้านะแต่ไม่ใช่ทีมงานมาซื้อทีละร้อยกล่องเพื่อไปกินแต่ มันมันยังไงไม่รู้อะอยากก็อยากได้ทีมงานเห็นคนอื่นเขามีทีมงานเยอะฉันก็อยากมีทีมงาน แต่ลืมไปว่าวันนี้คุณขายปลีกหรือคุณมีคนที่คุณซื้อยี่สิบซื้อร้อยกล่องนั่นแหละเขาคือขุมทรัพย์ของคุณในอนาคตมันโอ้โหการที่เขาตัดสินใจซื้อยี่สิบ ยี่สิบแล้วเขาเปลี่ยนไปเขาดีกินดีขึ้นใช้ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคนแบบมาซื้อของเขาอ่ะเออแล้วต่อไปอ่ะแน่นอนค่ะลูกค้าที่ซื้อคุณไปเพียงแค่หนึ่งกล่องอาจจะกลับมาเป็นทีมงานของคุณในอนาคต เพราะคุณเอาใจไปแตะคนอื่นแล้วคุณก็เลยลืมโฟกัส flow ที่คุณได้รับอยู่ตอนนี้คุณลืมที่จะชื่นชมตัวเองว่าโอ้ยมันโชคดีจังเลยเนี่ยคนนี้ก็มาซื้อหนึ่งกล่องคนนี้ก็มาซื้อสองกล่องคนนี้โอ้ซื้อทีละยี่สิบ เขาไม่ขายไม่บอกต่อแล้วคุณไม่ดีใจกับเขาหน่อยเหรอ คุณไม่อยากได้มันเหรอคุณเชื่อไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ยินดียินร้ายกับออเดอร์เหล่านี้แล้วคุณมัวแต่ไปรอยินดียินร้ายกับออเดอร์ใหญ่ๆหรือเงินก้อนใหญ่ๆคุณจะดูดอะไรไม่ได้เลยค่ะนี่คือความลับของคนพันล้านอีกหนึ่งข้อที่มดย้ำเสมอ ครูพี่พรใช้เรื่องนี้ดูดเงินค่ะ ก็คือครูพี่พรไม่มานั่งโฟกัสค่ะเพราะวันนี้หนึ่งกล่องวันนี้ร้อยยี่สิบวันนี้ยี่สิบวันนี้ไม่ได้คุณพี่พรไม่ได้โฟกัสอันนั้นเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสสิ่งเล็กๆเหล่านี้คุณก็จะได้สิ่งเล็กๆเหล่านี้เพราะจักรวาลไม่รู้ว่านี่คือคุณต้องการหรือไม่ต้องการ นี่คือสิ่งที่ครูพี่พรบอกการโฟกัสอะไรที่มันใหญ่ๆหมายความว่าอะไรทุกเงินที่เข้ามาโอ้ยเข้ามายี่สิบโอ้ได้สองร้อยล้านรู้สึกให้ได้ว่าอุ้ยเงินเข้ามาสองบาทสามบาทอุ้ยเงินเข้ามาเยอะมากอุ้ยออเดอร์มาหนึ่งออเดอร์โอ้โหคิดเหมือนเป็นดีใจเหมือนเป็นพันออเดอร์มันมันมันต้องรู้สึกประมาณเนี้ย แต่ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าโอ้ยเมื่อไหร่เราจะมีทีมงานออเดอร์ก็แค่นี้เองมีตั้งห้าพันกล่องขายได้ทีละกล่องสองกล่องเขาไม่รู้เขานึกว่าคุณอยากได้กล่องสองกล่องเห็นคุณพูดเรื่องกล่องสองกล่อง ถ้าคุณจะคิดถ้าคุณจะเติบโตคุณจงมองข้ามสิ่งเล็กๆของคุณวันนี้ค่ะ แล้วก้าวไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่มดโพสต์เมื่อเช้าว่าเป้าหมายคิดทำตั้งเป้าลงมือทำแล้ววางใจในผลลัพธ์ค่ะอย่าไปกดดันเขาอย่าไปบีบบังคับขู่เข็นเขาลงมือทำให้มากพอค่ะคุณพิพรบอกแล้วว่าจงทำอย่าหยุดทำนี้เลยแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆยิ่งวันนี้อย่างตามคอนเทนต์เลยว่า ทางลัด ในวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นคนจับเงินล้านได้ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าคุณอยากจะจับเงินล้านแต่คุณยังเอาวิธีเดิมๆของคุณออกมาทำคุณยังไปเชื่อคนที่เขายังไม่สำเร็จแล้วเอามาทำ หลงทางอยู่ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเท่านี้คุณอยากจะสำเร็จเป็นคนร้อยล้านพันล้านคุณก็จะต้องอยู่กับคนร้อยล้านพันล้านสิ่งที่คนร้อยล้านพันล้านเขาเอาออกมาสอนนั่นคือสิ่งที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จจริงๆนั่นแหละค่ะคือทางลัดที่คุณจะหยิบจับมาทำแล้วคุณถึงจะสำเร็จ อะไรที่ทำให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรที่ทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายได้จริงก็คือการเอาตัวเองมาอยู่กับคนสำเร็จการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในบรรยากาศการทำตามวิธีการของคนสำเร็จเป้าหมายมีค่ะตั้งไว้ค่ะตั้งไว้ให้ใหญ่ตั้งไว้ให้ใจไปให้ถึง แล้วก็ลงมือทำวางใจในผลลัพธ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณจะได้รับเงินล้านแบบ ง่ายๆสบายๆนะคะ